แต่ฝั่งกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนออกมาโพสต์นะคะ อ้างว่าเหตุการณ์ปะทะกันมันเกิดจากไทยเราปิดปราสาทก่อน และเป็นฝ่ายรุกรานกัมพูชาก่อนนะคะทำให้กัมพูชาต้องตอบโต้กลับ สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ล่าสุดเลยคือเช้าวันนี้ค่ะ บอกว่าการรุกรานของทหารไทยเกิดขึ้นแล้ว และถือเป็นความเคลื่อนไหวต่อเนื่องของไทย หลังจากทหารไทยเพิ่งประกาศปิดพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมและปราสาทใกล้เคียงเมื่อวานนี้ฮุนเซนระบุว่าทหารไทยเป็นฝ่ายเริ่มการโจมตีก่อนทำให้ทหารกัมพูชาไม่มีทางเลือก นอกจากต้องเปิดปฏิบัติการตอบโต้กลับ ซึ่งทางฮุนเซนวอนชาวกัมพูชาอย่าตื่นตระหนก และอย่าแห่กักตุนข้าว อาหารและสินค้าต่างๆ รวมถึงขอความร่วมมือพ่อค้าโรงงาน อย่าฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้า และขอให้ชาวกัมพูชาทุกอาชีพ ใช้ชีวิตต่อไปตามปกติในทุกภาคส่วน ส่วนการปกป้องอธิปไตยและชายแดนของกัมพูชาทั้งที่จังหวัดอุดรมีชัยและจังหวัดพระวิหาร ซึ่งอ้างว่ากำลังถูกทหารไทยยิงถล่มและรุกล้ำอธิปไตยนั้น ขอให้ชาวกัมพูชาเชื่อมั่นรัฐบาลกัมพูชา และกองทัพกัมพูชา ว่าจะสามารถปกป้องอธิปไตยและดินแดนของกัมพูชาได้ นี่คือฮุนเซน ส่วนลูกชายค่ะ ล่าสุดฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชาโพสต์ด้วยนี่โพสต์ยาวเหยียดเลยผ่านทาง Facebook ระบุกองทัพไทยเปิดฉากโจมตีกัมพูชาก่อน ในพื้นที่ใกล้กับปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควาย รวมถึงมีการรุกล้ำอธิปไตยกัมพูชาที่จังหวัดอุดรมีชัย ฮุนมาเน็ตระบุว่ากัมพูชาขอยืนยันจุดยืนที่ยึดถือมาตลอด คือการยึดมั่นในหลักสันติวิธีค่ะ ขีดเส้นใต้สักสิบเส้นกับประโยคนี้
ครับ
แต่ในกรณีที่เกิดขึ้นเช้าวันนี้ กัมพูชาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องตอบโต้โดยใช้กำลัง พร้อมขอให้ชาวกัมพูชามั่นใจ ว่ารัฐบาลและกองทัพกัมพูชากำลังทำหน้าที่อย่างกล้าหาญเพื่อปกป้องดินแดนของประเทศ และขอให้ชาวกัมพูชาใช้ชีวิตตามปกติ คุณมาเน็ตยังระบุนะคะว่าจะดำเนินทุกมาตรการเพื่อปกป้องอธิปไตย และบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชา รวมถึงการช่วยเหลือพลเมืองกัมพูชาที่ได้รับผลกระทบจากการรุกรานของไทย
ครับ
นี่คือท่าทีล่าสุดจากนายกรัฐมนตรีของเขาซึ่ง
อืม
เป็นทหารเช่นเดียวกัน
นะ เดี๋ยวนายกของเราเนี่ยเมื่อเช้านี้ก็โพสต์แล้วเหมือนกัน เดี๋ยวรอติดตามนะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ